สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเราแล้วนะคะโบ๊ทค่ะ
ฟ้าค่ะ บีมค่ะ ฟ้าค่ะ
วันนี้พวกมึงไม่พวกมึงอะไร มึงจะให้กูทำอะไรวันนี้
วันนี้กูจะให้พวกมึงอ่ะ มา Q&A ตอบคำถาม Q&A
ตอบคำถามเรื่องอะไร
เรื่องห้างหุ้นส่วนจำกัด
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คือการตอบการตอบ Q&A ครั้งนี้ไม่ได้ตอบให้ไม่ได้ให้ตอบทีละคน แต่ว่าเราจะให้พวกมึงทั้งสี่คนจับคู่กันเล่นเป็นทีม โดยจับฉลากด้วยอันนี้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ดูสิ
มันจะมาอะไรอ่ะ เอ้า ได้เหรอ
จับเลย จับเลย จับเลย
สองอ่ะ
สองเหมือนกันก็คือไม่ต้องใหญ่
คืออะไรนะโพส
ค่ะ
ค่ะ
อ่าใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนกติกาของเกมนี้ก็คือ เราจะมา Q&A เรื่องห้างหุ้นส่วนจำกัดใช่ไหมโดยเราจะให้ทุกคนสามารถ search อินเทอร์เน็ตได้ เราจะมีคำถาม ถ้าใครตอบได้เร็วกว่า แล้วตอบแบบว่าตอบถูกแล้วเร็วกว่า ให้บีบอันนี้
พอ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 ก่อนพอก่อน
โอเค มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลย
เอาไปค่ะ
มาคำถามข้อที่หนึ่งเนาะก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดมีลักษณะสำคัญอะไรบ้าง
เริ่มได้เลยไหม
เริ่มเลยเริ่มเลย
ตอบค่ะ
ตอบว่า
ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ มีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. ต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลค่ะสำหรับห้างหุ้นส่วนประเภทนี้นะคะ มีด้วยกัน 2 ประเภทค่ะ ก็คือ 1. ประเภทจำกัดความรับผิดชอบนะคะ และ 2. ประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบค่ะ และ 3 นะคะ หุ้นส่วนประเภทรับผิดชอบความผิด
Five, four, three, two.
จำกัดความรับผิดชอบ
ประเภทจำกัดความรับผิดชอบไม่มีสิทธิ์เข้าจัดการกับห้างหุ้นส่วน และไม่สามารถลงทุนเป็นแรงงานได้ รวมถึงเมื่อตายลาออกหรือล้มละลายเนี่ยไม่ต้องยกเลิกกิจการค่ะ
ล้มละลาย
แล้วก็เจ้าหนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องให้ใช้หนี้สินจากทรัพย์สินส่วนตัวของผู้ที่เป็นห้างหุ้นส่วนประเภทจำกัดด้วยค่ะ
แล้วก็อีกข้อนะคะคือเป็นการเป็นเจ้าของในทรัพย์สินร่วมกันค่ะ และมีกำไรด้วยกันค่ะ
ใช่เปล่า
ถูกต้องครับ
หาเจอกันได้ไงอ่ะ
แล้วเนี่ยและนำไป
ข้อหน้า
อ่ะ
แล้วนะ
เจอกัน
ไปไปข้อต่อไปข้อสองคำถามคือ การจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดต้องจัดเตรียมข้อมูลและเอกสารอะไรบ้าง
ได้แล้วค่ะ
ตอบว่า
การจัดตั้งนะคะก็คือ 1. เตรียมชื่อในการจดทะเบียนเนี่ยไว้ประมาณ 3 ชื่อ เพื่อยื่นตรวจสอบแล้วก็ไม่ให้ซ้ำกับห้างหรือบริษัทอื่นๆ 2. ทำข้อตกลงระหว่างระหว่างหุ้นส่วนในเรื่องสำคัญต่างๆ 3. ระบุจำนวนเงินลงทุน 4. ระบุวัตถุประสงค์ และ 5. ที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ค่ะ
ไม่ครบค่ะไม่ครบ
ฮะไม่ครบได้ไงอะรู้เหรอ
ไม่พบได้ไงหาเจอเหรอ
รู้เหรอ
ใช่ ใช่ไหม
ไม่ครบใช่ไหม
ไม่ครบครับ
เห็นไหม
เฮ้ย
มีมี
ไม่จริงไม่มีสิทธิ์ตอบ
มีค่ะมี
ยอมหรอก
มีอะไรอีก
มีเอ่อชื่อและที่อยู่ของหุ้นส่วนทุกคนแล้วก็สิ่งที่ลงหุ้นให้ลงจำนวนหุ้นให้ลงจำนวนทุนที่หุ้นแต่ละคนนำมาลงทุน ซึ่งอาจเป็นสินทรัพย์หรือว่าแรงงานก็ได้ แล้วก็ชื่อหุ้นส่วนผู้จัดการและข้อจำกัดหุ้นส่วนผู้จัดการ อันนี้ถ้ามีนะคะ แล้วก็มีดวงตราหรือตรายางของห้างหุ้นส่วน แล้วก็สุดท้ายก็คือการแบ่งกำไรขาดทุนค่ะ
โอ้ย
ถูกต้องครับครบถ้วนเลย
สวย
เก่ง
ขอสักครึ่ง
สวยๆค่ะ
มาก
คะแนนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ตอบไม่ครบ
ข้อต่อไปถามว่า ผลของการจดทะเบียนคืออะไร
ผลของการจดทะเบียน
มึงไม่ตกลงแล้วใครเป็นคน
คืออะไร ตอบค่ะ ตอบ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 
โอ๊ยโอ๊ยมึงตอบอีกแล
เร็วเกิน้ไป
วมึงเร็วเกินไปไหม
ก็นิดนึงอะนะ
ก็เราทีมเรามันเก่งอ่ะ
มึงจะตอบสามข้อติดไม่ได้
เออ สำหรับนะคะ เมื่อเราจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับเอกสารหนังสือสำคัญในการจดทะเบียนนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือรับรองค่ะ และเรานะคะก็ต้องมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ถูกต้องครับ
เย้
เสริมความรู้ให้พูดไหม
อ่าข้อต่อไปคำถามคือข้อดีของการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดคืออะไร
อะไรนะบีบเลยบีบเลย
เจอไหมเจอไหม
ตอบว่า
ตอบว่าข้อดีก็คือ มีหนึ่งก็คือจัดตั้งได้ง่ายและเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าบริษัทจำกัด
ถูกเหรอ จริงเหรอ
คอยดู ข้อสองก็คือการดำเนินงานของห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยดำจัดทำได้ง่ายกว่าบริษัทจำกัดนั่นเอง
แหม เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่เหรอ
ถูกปะเนี่ยครบปะ
คำตอบก็คือถูกต้องนะครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมก็คะแนนเท่ากันแล้ว เพราะนั้นจะมีข้อตัดสินก็คือข้อสุดท้าย
นี้
ข้อสุดท้ายนี้คำถามคือ
ไม่ยอมหรอก
เออ คิดดูดิใครจะได้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ดูดิ ใครจะได้
คำถามคือ ข้อเสียของการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดคืออะไร
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขอให้ตอบผิด
ไม่มีทางอะ
เก่งขนาดนี้
สำหรับข้อเสียนะคะหนึ่งค่ะ มีอายุที่จำกัดของห้างหุ้นส่วนค่ะ นี่นี่นี่
อ้าวช้า
สองค่ะ เงินลงทุนจำกัดเนื่องจากคุณสมบัติของผู้เป็นหุ้นส่วนมี
ช้าค่ะตอบแพ้ช้าค่ะช้าค่ะช้า
เออ
ความสำคัญมาก การจะเพิ่มทุนโดยการรับหุ้นส่วนเข้ามาใหม่ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้เป็นหุ้นส่วนคนเก่าทุกคนก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องนะครับ
The winner
อันนี้ทีม A ก็โจทย์ไปแล้ว ทีมที่ชนะก็คือทีมที่หนึ่ง
เย้
มันแน่นอนอยู่แล้วของแบบนี้คือมองก็รู้แล้ว
ต้องมีบทลงโทษแล้วไหมคะ อุ้ย
กี่โมง
ต้องมีบทลงโทษแล้วไหมคะ
บทแน่นอนมีผู้ชนะแล้วก็ต้องมีผู้แพ้ ซึ่งผู้แพ้ก็ต้องโดนทำโท
เต้นสาวบางโพ
ษ
ว้า
ค่ะ เต้นสาวบางโพ
มึงค่ะมึงแพ้ค่ะ
เราแพ้ เราแพ้ค่ะ
ซึ่งบทลงโทษก็คือ
เต้นสาวบางโพค่ะ
อุ๊ย
ธรรมดา
โอ้ย โอ้ย
งานเพลงมา
ใจเย็น
ของแม่นะ
ไม่เอาไม่เต้
ลุกสิ
เอามึงมึงแพ้อะ
แพ้นะ แพ้
บ้า
ลุกค่ะลุกแพ้นะแพ้
โอ้ย
คนแพ้
เร็วฟ้าเราจะเต้นไหม
อีบอมลุกก่อนเลยบอมลุกก่อน
ไม่เอาต้องเต้นแล้วแหละหัวขาด
สร้างมันโพสก็จริง
โอ้ย
หัวขาดพอแล้ว
โอเคกูพอใจแล้ว
โอเคก็จบแล้วกับการทำโทษ
ต่อไปก็จะมาพูดถึงความรู้เพิ่มเติมจากที่ได้ถามไปนะครับ ก็จะมีชนิดของผู้เป็นหุ้นส่วนแบ่งออกเป็น 3 ชนิดก็คือ 1. หุ้นส่วนดำเนินงาน ลงทุนเป็นเงินสด สินทรัพย์อื่นๆ และยังลงทุนเป็นแรงงานอีกด้วย 2. หุ้นส่วนไม่ดำเนินงานลงทุนเป็นเงินสด หรือทรัพย์สินอื่น ๆ เพียงอย่างเดียว และก็ 3. หุ้นส่วนสมมุติ คือหุ้นส่วนที่ลาออกจากห้างหุ้นส่วนแล้ว แต่ยังคงทิ้งเงินทุนไว้อยู่ ต่อไปก็จะเป็นข้อสังเกตระหว่างห้างหุ้นส่วนสามัญกับห้างหุ้นส่วนจำกัด ผู้ถือหุ้นห้างหุ้นส่วนสามัญก็จะมีประเภทเดียว คือประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบ แต่ห้างหุ้นส่วนจำกัดก็จะมีสองประเภท คือจำกัดความรับผิดชอบ และไม่จำกัดความรับผิดชอบ ต่อไปก็จะเป็นทุนที่นำมาลงทุน ห้างหุ้นส่วนสามัญจะเป็นเงินสดสินทรัพย์ต่างๆ และแรงงานได้ ต่อไปห้างหุ้นส่วนจำกัดก็จะเป็นประเภทจำกัดความรับผิดชอบ ลงทุนเป็นแรงงานไม่ได้ การจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนสามัญจดหรือไม่จดก็ได้ แต่ห้างหุ้นส่วนจำกัดต้องจดทะเบียน และมีสภาพเป็นนิติบุคคล เมื่อหุ้นส่วนผู้ใดถึงแก่ความตายลาออกหรือล้มละลายนะห้างหุ้นส่วนสามัญเป็นอันสิ้นสุดและต้องเลิกกิจการ ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดไม่ต้องยกเลิกกิจการก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นจำนวนผู้เริ่มจัดตั้ง ห้างหุ้นส่วนสามัญก็จะต้องสามคนขึ้นไปแต่ห้างหุ้นส่วนจำกัดอย่างน้อยสองคนขึ้นไป ต่อไปเป็นเงื่อนไขความรับผิดชอบ ห้างหุ้นส่วนสามัญก็ทำที่ทุกคนจำกัดความรับผิดชอบ แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดมีสองหุ้นส่วนคือจำกัดความรับผิด และไม่จำกัดความรับผิด ความรับผิดชอบในหนี้สิน ห้างหุ้นส่วนสามัญรับผิดชอบเฉพาะทุนที่ยังไม่ได้ชำระ ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัด ประเภทจำกัดความรับผิด รับผิดชอบตามเงินลงทุน ส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิด รับผิดชอบในหนี้สินทั้งหมด ต่อไปเป็นการบริหารงาน ห้างหุ้นส่วนสามัญบริหารโดยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัด การจัดการตัดสินใจต้องมีความเห็นชอบจากผู้เป็นหุ้นส่วน การประชุมสามัญประจำปี ห้างหุ้นส่วนสามัญจะต้องเรียกประชุมผู้ถือหุ้นทุกปี ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดไม่ต้องเรียกประชุมทุกปีก็ได้ และสุดท้ายการปิดงบประจำปี ห้างหุ้นส่วนสามัญต้องเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเท่านั้น แต่ห้างหุ้นส่วนจำกัดจะเป็นผู้สอบรับบัญชีอนุญาต หรือผู้สอบบัญชีภาษีอากรก็ได้
เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Q&A เรื่องห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ แล้ววันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน ด้วยคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คุณค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 ง
กิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย
ด้วยนะคะบ๊ายบา
ไปแล้ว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 
ย
สวัสดีค่ะโพสค่ะ
ฟ้าผ่า
บีมค่ะ
ฟ้าค่ะ
มึง
ใครพูดมา
พี่อ้ำมึงนับหนึ่งสองสามให้พวกกู
กูพูดหนึ่งสองสามแล้วปะ
ไม่ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
มึงไลค์กดแชร์
มึงคนละอัน
เอาเหรอ